พาทุกคนมารู้จักย่านห้วยขวาง พร้อมย้อนวันวานผ่านการดูหนังสือที่ร้านเช่าหนังสือลุงใหญ่ ธุรกิจเก่าประจำย่านเก่าของกรุงเทพที่มีพลวัตปรับเปลี่ยนไปเยอะมากในระยะ สิบ ปี แต่ร้านเช่าหนังสือแห่งนี้กลับหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะตั้งแต่เปิดร้านเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว สังเกตได้เลยครับจากฝุ่นเนี่ย
โลโก้วิบูลย์กิจ และเบนเล่มันบางมาก อาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตาสำหรับหนังสือการ์ตูนปัจจุบันหยิบมาปุ๊บ โย่มันคือทัช วิบูลย์กิจจำหน่าย เรื่องเยี่ยมเรื่องเด่นบนจอทีวีช่องททบห้าณขณะนี้ เล่มละสิบบาท
เชื่อว่าสมัยเด็กๆนะครับหลายๆคนที่เกิดในยุคผมเนี่ยคงต้องเคยแวะเวียนแล้วก็เป็นขาประจำมาร้านเช่าหนังสือกันมาบ้างใช่ไหมครับ ในยุคนั้นเนี่ยห้วยขวางในสายตาของผมจำได้ว่าเริ่มมีร้านค้าร้านอาหารใหม่ๆมาเปิดแทนที่ร้านเดิม ธุรกิจหลายแห่งก็เริ่มปิดตัว หรือป้ายจากโรงหนังจักรวาลเธียเตอร์จากย่านดินแดงข้างๆเนี่ยก็ถูกปลดลงตามไปกับการปิดตัวโรงหนัง มีแต่ร้านลุงใหญ่นี่แหละครับที่ผมเห็นแกเดินมาเปิดร้านแล้วก็นั่งรอพูดคุยกับเด็กๆนักเรียนหรือพี่ๆพนักงานออฟฟิศที่เข้ามาคืนหนังสือแล้วก็เช่าเล่มใหม่กลับไปเป็นประจำเรียกได้ว่าเป็นความบันเทิงราคาประหยัดที่อยู่คู่ย่านนี้อย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ผมเองก็เช่นกันจำได้เลยว่าวันหนึ่งสมัยผมเด็กๆช่วงยุคปี สองพัน ต้นๆเนี่ยคุณแม่ครับพาผมเดินจากแฟลตห้วยขวางมาที่ร้านเช่าหนังสือแห่งนี้ครับแล้วก็แนะนำให้ผมรู้จักกับลุงใหญ่ผู้เป็นเจ้าของร้านเช่าหนังสือที่ว่าลุงใหญ่ก็ถามผมครับว่าอยากอ่านอะไรผมจำได้แม่นเลยว่าช่วงนั้นเพื่อนๆในโรงเรียนเนี่ยเขากำลังดูการ์ตูนดราก้อนบอลกันอยู่ผมเนี่ยอยากอินบ้างครับแต่ว่าไม่ชอบดูทีวีก็เลยให้ลุงใหญ่เนี่ยพาไปหยิบดราก้อนบอลเล่มหนึ่งมาอ่านก็คือว่าน่าจะเป็นเล่มนี้เลยเนี่ยแหละครับ
ผมมั่นใจว่าเล่มนี้เนี่ย ผมเคยเช่าไปอ่านที่บ้านตอนเด็กๆ มันคือดราก้อนบอลเล่มหนึ่งครับผม ยี่สิบห้าบาท
นี่แหละน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตนักอ่านการ์ตูนของผม
ถ้าเช่าถ้าปัจจุบันนี้อย่างการ์ตูนก็ส่วนมากจะวันละสิบบาทต่อเล่ม
ร้อยสิบบาท
แต่นิยายก็ส่วนมากก็จะประมาณเริ่มต้นวันละยี่สิบแล้วก็มันมีบางเล่มที่อาจจะแพงกว่านั้นเพราะว่าเราเราคิดง่ายๆอย่างสมัยก่อนเราก็เก็บกันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาถ้าเกิดเล่มมันสี่ร้อยเนี่ยมันก็เป็นวันละสี่สิบละรุ่นรุ่นก่อนนั้นมันจะเป็นแบบนั้นนะคือคือเล่มนี้ยี่สิบบาทก็สองบาท
ผม ยุคนั้น เป็นแบบนั้น อืม ผมทันยุคนั้น
เล่มนี้สิบบาทบาทหนึ่ง
จากวันนั้นสู่วันนี้ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปี ร้านเช่าหนังสือลุงใหญ่ หรือที่มีชื่อจริงๆว่าร้านเช่าหนังสืออิทธิเดชยังคงเปิดให้บริการมามากกว่า สี่สิบหก ปี แล้วก็มีลูกค้าหลายรุ่นหลายวัย คือเอาแค่ในบ้านผมเนี่ยก็มีคุณแม่ที่มาเช่าหน้ากากแก้วตั้งแต่เขายังเด็กๆแล้วครับ พอได้มีโอกาสกลับมาเห็นกองหนังสือมากมายหลายหมื่นเล่มแบบนี้เนี่ยก็ทำให้อดคิดถึงบรรยากาศเก่าๆไม่ได้ครับเพราะว่าร้านเช่าหนังสือในภาพจำของผมมันไม่ใช่แค่ร้านค้า แต่เป็นพื้นที่ชุมชนที่ผู้คนมาพบปะแลกเปลี่ยนหนังสือแล้วก็พูดคุยกันครับ ปัจจุบันนะร้านเช่าหนังสือลุงใหญ่นะครับยังคงเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา ห้าโมงเย็นถึง สองทุ่มที่โลเคชั่นเดิม ถนนประชาสุขเยื้องระหว่างซอยประชาสงเคราะห์ สี่สิบเจ็ด และซอยอินทามระ ห้าสิ สิบเก้า ไม่ต้องเป็นคนห้วยขวาง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะตามหาหนังสือเก่าๆ นิยาย นิตยสารฉบับพิมพ์แรกๆ ก็อยากให้ลองแวะมาคุยกับลุงใหญ่กันดูนะครับ เห็นอย่างนี้เนี่ยแกคุยเก่ง แถมยังจำคนอ่านจำหนังสือได้แม่นแทบทุกเล่มเลย อยากให้ CityZense ไปสัมผัสสถานที่เก่าแก่ประจำย่านไหนอีก คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ แล้ว Urban Creature จะรีบตามไป